สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ต้นไม้จะพูดถึงความกลัว ทุกๆคนก็มีความกลัว เพราะความกลัวคือความปลอดภัย หลายครั้งที่เราไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะว่า กลัวคนอื่นจะมองแบบนู้นแบบนี้ กลัวจะทำออกมาไม่ได้ดี โอเค พี่ต้นไม้จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ ครั้งแรกนะคะ ที่พี่ต้นไม้ไปออกกำลังกายไปว่ายน้ำพี่ต้นไม้ก็กลัวๆอายๆนะอายใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะอายกลัวว่าคนจะมองที่ไหนได้ไม่มีคนเขามองเราหรอกเราคิดเอาเอง แต่จริงๆก็น่าจะมีคนมองอยู่นะ แล้วพี่ต้นไม้ก็ไปบ่อยครั้งไปออกกำลังกายบ่อยครั้งทีนี้ไม่กลัวเลย ทุกๆความกลัวมันเป็นสิ่งที่ดีทำให้เราปลอดภัยหรือทำให้เรามีสติทำให้เราหยุดคิดและการที่เราจะกลัวอะไรเนี่ยให้เราคิดก่อนมันสมควรกลัวไหมจะกลัวอะไรในเรื่องของการใส่ชุดว่ายน้ำคนอื่นเขาก็ใส่กันเต็มเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราไม่ชินกับสิ่งนี้ถ้าเราชินกับการที่เราไปว่ายน้ำไปออกกำลังกายเนี่ยเราก็จะไม่กลัวอีกแล้วและอีกอย่างนะคะคนที่เป็นผู้สร้างเนี่ยสมมติว่านักแสดงหรือผู้สร้างวิดีโอหรือ creator หรืออะไรเนี่ยเตอร์นี่แหละพี่ต้นไม้พูดไม่ถูกนะภาษาอังกฤษทุกคนถ้าเป็นยูทูบเบอร์นี่เราต้องเป็นผู้สร้างเป็นนักแสดงแสดงเรื่องราวช่องของเราเนี่ยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรเล่านิยายหรือร้องเพลงหรือแบ่งปันความรู้ต่างๆเนี่ยแต่ถ้าเราอายครั้งแรกพี่ต้นไม้ก็ไม่กล้าออกกล้องนะเพราะว่าพี่ต้นไม้ขาดความมั่นใจไงต่อไปต่อมานะพี่ต้นไม้ก็กล้าออกกล้องพี่ต้นไม้จะบอกครั้งแรกที่พี่ต้นไม้ทำคลิปนะพี่ต้นไม้ก็ลองอัดคลิปวิดีโอตัวเองดูนี่แหละแต่พี่ต้นไม้ไม่โพสต์ออกสื่อนะแล้วก็เอามาดูแรกๆก็ ไม่กล้านะอายคนจะมองว่า ตัดคลิปไม่ดีพูดไม่ชัด ไม่สวยนู่นนี่นั่นกลัวหลายอย่างกลัวทุกอย่างเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราไม่ลงมือทำ เราก็จะกลัวถ้าเรา ก้าวข้าม ความกลัวได้นะคะจะทำให้เรา กล้าที่จะทำในสิ่งที่เรารัก แต่ก็มีบางคนนะคะเขาก็ ใช้แต่เสียงก็มีนะถ้าเราไม่อยากเปิดหน้าเราก็ใช้เสียงก็ได้ใช้เสียงเราคุยหรือ ภาควิวภาคอะไรก็ได้ถ้าเราไม่พร้อมที่จะออกกล้องแต่ทางที่ดี การที่เราจะ ใช้ชีวิตบนโลกโซเชียลนี่เนาะ เราก็ต้อง เอาหน้าออกกล้องนิดนึงให้คนอื่นเห็นเรา ให้โลกใบนี้เห็นเราให้จักรวาลเห็นเราให้เขารู้ว่า เรามีตัวตน แต่พี่ต้นไม้เห็นช่องที่เขาดังๆนะก็มีนะที่ แรกๆเขาเอาไม่น่าออกเลยนะ แรกๆมีช่องน้องคนนึงจำชื่อไม่ได้เขาจะพูดเรื่องเกี่ยวกับให้กำลังใจนี่แหละ เขาไม่เคยเอาหน้าออกกล้องเลย แล้วมาล่าสุด เนี่ยพี่ต้นไม้เห็นน้องเขาออกกล้องแล้วนะ เขาพูดดีมากเลยให้กำลังใจพูดนู่นนี่นั่นพูดแบบ คือแบบ คนติดตามเขาเยอะมากเลยน้องคนเนี้ยพูดได้ดีมากแล้วก็พูดได้เข้าใจมาก ทุกๆความกลัว จะทำให้เรา พัฒนาตัวเอง ถ้าเราอยากจะ มีอะไรทักษะ ในสิ่งที่เราชอบหรือเราอยากจะมี ตัวตนบนโลกออนไลน์เนาะให้เรา ฝึกฝนพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำซ้ำๆนะคะแล้วเราก็จะชินเหมือนการออกไปร้องเพลงอย่างเงี้ยแรกๆพี่ต้นไม้ก็ ไม่กล้านะ ขนาดคนว่าพี่ต้นไม้ร้องเพลงผิดคีย์พี่ต้นไม้ยังหน้าด้านร้องเลย เพราะเราชอบอ่ะ ถ้าเราไม่ชมตัวเองแล้วจะไปชมแมวที่ไหน พี่ต้นไม้จะบอกคีย์สำคัญนะคะ ทุกๆครั้งที่เราทำอะไร เราไม่ต้องรอให้คนอื่นมาชื่นชมเรา เรานี่แหละชื่นชมตัวเอง พี่ต้นไม้ ตัวดีแหละชื่นชมตัวเอง คนอื่นว่าพี่ต้นไม้ร้องเพลงผิดคีย์ no สน no care พี่ต้นไม้ว่าพี่ต้นไม้ร้องเพลงเพราะแล้วก็แฟนพี่ต้นไม้ก็ว่าพี่ต้นไม้ร้องเพลงเพราะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาฟังไม่ออก เขาฟัง สามีพี่ต้นไม้เขาฟังไม่ออกเขาก็บอกว่าที่รักร้องเพลงเพราะ ที่รักสวยเนี่ย กำลังใจจากตัวเองกับกำลังใจจากคนที่เรารักเนี่ย มันก็พอเพียงพอแล้วกับเพื่อนที่ จริงใจกับเราให้กำลังใจเราเนี่ย เราก็ดีใจแล้วมีเพื่อนน้อยแล้วก็มีเพื่อนจริงใจเราก็มีความสุขและทุกๆครั้งที่พี่ต้นไม้ ออกมาแบ่งปันความสุขไม่ว่าการร้องเพลงหรือการคุยตลกเนี่ยพี่ต้นไม้มีความสุขถ้าเห็นเพื่อนๆหัวเราะมาพิมพ์แหย่นู่นนี่นั่นเนี่ย พี่ต้นไม้ก็มีความสุขวันนั้นน้องพัด <laughs> เขาก็พิมพ์แหย่พี่นะเขาคงจะขำคงยิ้มแหละพี่ต้นไม้สื่อสารได้นะถ้าใครดูพี่ต้นไม้อยู่เนี่ยเขายิ้มนะพี่ต้นไม้สื่อสารได้นะตอนพี่ต้นไม้ร้องเพลงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพี่ต้นไม้ สื่อสารทางจิตพี่ต้นไม้รู้ว่าใคร คิดอะไรกับพี่ต้นไม้พี่ต้นไม้รู้ว่าใครหวังดีแล้วก็ไม่หวังดีและก็พี่ต้นไม้ก็รู้ว่าใครแอบดูพี่ต้นไม้ด้วยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ต้นไม้มีตาทิพย์พี่ต้นไม้รู้เพราะว่า พี่ต้นไม้มีเขาเรียกอะไร สัญญาณอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะพูดได้ถูก มีญาณวิเศษพี่ต้นไม้รู้ แล้วพี่ต้นไม้เอ่ยชื่อใครคนนั้นเขาก็จะออกมาพอดีเลยเขาก็จะออกมาทัก อันนี้ก็คุยเล่นกันเนาะก็ทุกๆครั้งที่ได้ออกมาร้องเพลงหรือ ออกมาหาเพื่อนๆบนโลกออนไลน์พี่ต้นไม้ก็มีความสุขพี่ต้นไม้ก็ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะและถ้าใครนะ กลัว ในสิ่งที่ตัวเองทำไม่กล้าขาดความมั่นใจเนี่ยทุกๆครั้ง ที่เรากลัวพี่ต้นไม้จะบอกคีย์สำคัญนะตอนที่เราพูดเนี่ย ให้เราคิดว่า เราพูดอยู่กับ คนที่เรารักก็ได้เอารูปเขามาแปะไว้ให้เราคิดว่าเราคุยกับเขาเนี่ยเราจะพูดออกมาได้เป็นธรรมชาตินะคะพี่ต้นไม้ขอ จบคลิปความกลัวไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ